มาแล้ว
ปะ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 
ในที่สุด
เดี๋ยวนะในที่สุด ในที่สุดเฟรมนี้ก็เกิดขึ้นจริงอันในที่สุดอันในที่สุด
ในที่สุดก็โคจรมาเจอกัน
มาเจอกันแล้วนะคะ
เมื่อตอนเย็นยังด่าเขาอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ต้องนี้ค่ะบอส
นี่นะครับ
ต้องมานะคะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามนี้นะคะหนึ่งสองสามปัวสองสามปัวปัวเลย
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
อ่ะนั่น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 
เดี๋ยว
ปัวปัวเออปัว ปัวอ่ะปัวอีกปัวอีกเลิศเลิศปัวเออปัวอ่ะแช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 ะ เส้นนี่นะ
แม่ทัพมาพอกัน
นี่
อันนี้ก็จัตวาดิ เมคอัพครับเมคอัพโตเกียวมิวสิก
ไม่นวดบอสหาแขนสั้นไม่นวดขึ้นนี้แล้วหาแขนสั้น
เอาเดี๋ยวเรากลับมาแล้วพนักเขาว่า
แขนบ่แหล่แขนมันบ่แหล่ขึ้นจะหนาไง
ก็
แม่เปลี่ยนชุดก่อน
ไอ้ที่ให้ขึ้นแท้
ได้งอมาขึ้นน้ำเขาดอก
ไปหากินเบียร์ดีกว่า
แม่ทัพจัตวามีความรู้สึกจังไงครับเมื่อพ่อแม่ทัพดอกเหมย
ได้ยินป่ะพี่
ก็กันเองแล้วก็ตามจริงก็รู้จักกันนะ รู้จักกันก็เลยมาเจอพบปะกันนิดหน่อย จะได้จับมือเจรจาหยุดยิงทันทีนะ เพราะว่าทั้งเราทั้งเขมรเองก็มีสัจจะพอรู้เรื่องนะ เราต้องคุยกันให้มารู้เรื่องจับมือเจรจากันให้มันจบๆไปนะ